กลับบ้านทั้งทีถ้าไม่ได้กินแกงส้มฝีมือแม่ถือว่ามาไม่ถึงค่ะเพื่อนๆยิ่งได้ปลาสดๆฝีมือแม่ตกมาเองกับมือบอกเลยว่ามันหรอยสุดยอดค่ะ ปลาสากสดๆแบบนี้ก็ต้องเอามาทำแกงส้มถึงจะหรอยค่ะ เพื่อนๆเห็นวิธีการทำปลาสากของแม่ไหมคะแม่บอกว่าวิธีนี้ต่อให้มีดไม่คมก็ทำปลาง่ายมากๆค่ะเพื่อนๆบังปลาทั้งสองด้านให้ชิดกลาง จากนั้นก็ใช้มีดสับแบบนี้ได้เลยค่ะได้วิธีทำปลาง่ายๆจากแม่อีกแล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่ก็จะแกงส้มใส่ลอกอและความหรอยของแกงส้มอีกอย่างก็ต้องใส่เป็นน้ำส้มเคยขาวค่ะ ที่ชุมพรบ้านแอนจะนิยมใช้ส้มเคยขาวมากกว่ามะนาวค่ะส้มเคยขาวนี่ก็คือส้มจี๊ดนั่นเองค่ะเพื่อนๆจริงๆแล้วแกงส้มนี่ทำง่ายมากๆค่ะเพื่อนๆแม่ได้วัตถุดิบสดใหม่แล้วก็เครื่องแกงหรอยๆก็ทำให้แกงส้มของเราหรอยแล้วค่ะแม่บอกว่าไม่ว่าจะเมนูไรก็ตามถ้าได้วัตถุดิบสดใหม่จะเอาไปทำเมนูไรก็หรอยไป 80% แล้วค่ะเพื่อนๆเครื่องแกงส้มถ้าหญิงทำเองจะยิ่งหรอยมากค่ะเพื่อนๆแอนก็เคยลงคลิปสูตรทำเครื่องแกงส้มใต้ไว้เพื่อนๆแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆอยากทำแกงส้มกินเองก็ลองไปดูกันได้นะคะละลายเครื่องแกงเข้ากันดีแม่ก็จะใส่ลอกอลงไปก่อนเพื่อนเลย จากนั้นก็ปิดฝารอให้ลอกอสุกประมาณ 70% พอลอกอเริ่มสุกประมาณ 70% ก็ใส่เนื้อปลาลงไปได้เลยค่ะปลาที่ตกมาสดๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆบอกเลยว่าเนื้อหวานมันหรอยมากๆวันนี้ก็จัดแกงส้มแบบหม้อเติบๆปลาจุกๆเหมือนเดิมค่ะแม่บอกว่าแอนโชคดีมากๆกลับมาบ้านตอนที่ปลาเข้าพอดีเลยแม่บอกว่าเดี๋ยวจะทำปลาแดดเดียวเอาไปให้กินด้วยนะคะบอกเลยว่ามันดีต่อใจจริงๆค่ะเพื่อนๆพอปลาสุกแม่ก็ปรุงรสด้วยน้ำส้มเคยขาววันนี้แม่ไม่ได้ใช้น้ำมะขามเปียกเลยนะคะจากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลปี๊บลงไปปรุงรสได้รสตามชอบก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆกลิ่นหอมของแกงส้มใต้เวลาทำเสร็จใหม่ๆนี่มันหอมน่าอร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆได้กลิ่นแกงส้มแบบนี้น้ำลายกรากทุกครั้งเลยค่ะเห็นแบบนี้ก็อดใจไม่ไหวแล้วค่ะไปตักข้าวสวยร้อนๆมาราดแกงส้มของเรากันดีกว่าปลาที่ตกมาสดๆแบบนี้บอกเลยว่าความหรอยนี่สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆเวลากินก็ต้องราดน้ำแกงส้มแบบฉ่ำๆแล้วก็กินกับหมึกต้มหวานเป็นอะไรที่เข้ากันมากๆค่ะเพื่อนๆเมนูวันนี้หรอยไม่หรอยไปดูแม่ชิมกันเลยดีกว่าค่ะเพื่อนๆ
อุ้ยตัวเดียวไม่พอขออีกสัก ตัวเดี๋ยวตัวนี้ตัวเล็กพออายุมากแล้ว อ่ะมุดน้ำหนกเองแกงเองและกินเองนะคะแม่ครูออนแม่น้องแอนนะคะ
ชิมสักคำไหมคะ อ่ะ
แม่แอนสาวใต้
แกงชิมสักคำแกงส้ม
ขอชิมแกงส้ม อุ้ยหมึกดีกว่า
ระวังร้อน
หมึกด้วย
เออหมึกดีว่า
นี้
อย่าเพิ่ง
แบบนี้
อ่ะ
คำเติบๆใหญ่ๆ
เห็นแม่กินน่าหรอยแบบนี้มันอดใจไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อนๆมาค่ะมาค่ะเพื่อนๆตักข้าวสวยร้อนๆมาหรอยจังหู้ด้วยกันค่ะ